ขอขอบคุณผู้บริหารและคณะกรรมการที่เห็นคุณค่าในการทำงาน มอบรางวัลข้าราชการดีเด่นในครั้งนี้ ตลอดชีวิตการทำงานก็เพื่อตอบแทนสิ่งที่มีพระคุณที่สุด ประเทศไทยและภาคราชการ ที่ทำให้มีวันนี้ ขอขอบพระคุณบุพการี ครอบครัวภรรยาและลูกๆ ที่ช่วยดูแลและให้กำลังใจ ขอบคุณทุกสถานศึกษาที่ให้ความรู้ประสบการณ์ ทั้งความรู้ด้านการแพทย์และการบริหาร ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกระดับในทุกหน่วยงานที่ผ่านมา โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา สถาบันโรคทรวงอก สำนักนิเทศระบบการแพทย์ โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ และโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี และสุดท้ายสิ่งที่อยากจะฝากให้กับข้าราชการทุกๆคน เป็นข้อคิดข้าราชการต้องอยู่ภายใต้การทำงานภายใต้กฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆมากมาย อย่านำสิ่งนี้มาเป็นสิ่งขัดขวางในการทำงาน จงนำกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆ มาสนับสนุนให้เกิดผลงานแก่พี่น้องประชาชนต่อไป